วิธีเข้าใช้งานแอปเป๋าตังกรณีลืมรหัส PIN สำหรับท่านที่ลืมรหัส PIN แอปเป๋าตังแล้วเข้าใช้งานแอปเป๋าตังไม่ได้ มีวิธีการง่ายๆ เพื่อให้ท่านเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้เหมือนเดิม โดยไม่ต้องไปธนาคาร มาดูคลิปวิธีเข้าใช้งานแอปเป๋าตังกรณีลืมรหัส PIN ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเข้าใช้งานแอปเป๋าตังกรณีลืมรหัส PIN เริ่มต้นให้เปิดแอปเป๋าตัง ระบบจะให้ท่านใส่รหัส PIN เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง กรณีท่านลืมรหัส PIN ให้กดปุ่มลืมรหัส PIN ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังเบอร์มือถือที่ผูกกับแอปเป๋าตัง ให้ท่านใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับ ให้ระบุเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน รหัสหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก โดยรหัสหลังบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยตัวอักษร สอง ตัว และตามด้วยตัวเลข สิบ หลัก ระบุชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย วันเดือนปีเกิดของท่าน จากนั้นกดปุ่มถัดไป รายละเอียดการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ให้ท่านเลือกยินยอม จากนั้นกดยืนยัน เตรียมสแกนใบหน้า ให้อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าเสร็จแล้วกดปุ่มสแกนใบหน้า เริ่มสแกนใบหน้าโดยขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ ให้ตั้งค่ารหัส PIN ใหม่เป็นตัวเลข หก หลัก ยืนยันตั้งค่ารหัส PIN ใส่รหัส PIN หก หลักอีกครั้ง ตั้งค่ารหัส PIN ใหม่สำเร็จ ท่านสามารถเริ่มต้นใช้งานแอปเป๋าตังได้ ใส่รหัส PIN หก หลักเพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง เปิดใช้งานระบบสแกนใบหน้า เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเข้าใช้งานแอปเป๋าตังกรณีลืมรหัส PIN ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ